วันนี้ขอเสนอเมนูสาคูสังขยาไข่ขาว มาดูวัตถุดิบกันค่ะ ใช้ไข่ขาวสองฟอง น้ำตาลมะพร้าว เกลือ ใช้เกลือเพียงหนึ่งหยิบมือนะคะ แล้วก็กะทิธัญพืชค่ะ วันนี้ใช้กะทิธัญพืชประมาณ สาม ช้อนโต๊ะค่ะ ให้โซเดียม ห้าสิบสองจุดห้า มิลลิกรัม จากนั้นหยดกลิ่นใบเตยหนึ่งหยด หรือใครจะใช้ใบเตยสดก็ได้ค่ะ หนึ่งใบลงไปขยำ ขยำให้ทุกอย่างเข้ากันน้ำตาลละลาย แล้วก็นำไปกรองค่ะ จากนั้นตั้งน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดนำไข่ขาวที่เราผสมไว้ลงไปนึ่ง สองนาทีแรกนึ่งไฟแรงค่ะ จากนั้นปรับเป็นไฟอ่อน นึ่งต่ออีก สิบถึงสิบห้า นาที เวลาตรงนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณไข่ และภาชนะที่เราเอาไปนึ่งด้วยนะคะ ว่าหนาบางแค่ไหน วิธีการเช็คว่าสังขยาของเราเนี่ยสุกหรือยังก็คือเอาไม้จิ้มฟันลงไปจิ้มค่ะ ถ้าไม่มีเส้นสีขาวติดมาด้วยก็แสดงว่าสุกแล้ว เรามาต้มสาคูกันต่อค่ะ ต้มและคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าสาคูจะสุก ก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเหมือนกันค่ะ พอสาคูสุกแล้วนะคะ ให้นำไปล้างน้ำเปล่า หนึ่งถึงสอง รอบ จากนั้นมาจัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ สาคูสังขยาไข่ขาวนะคะ จะทานหมดในครั้งเดียวก็ได้ หรือจะแบ่งทาน สอง วันก็ได้ค่ะ เพราะว่าตัวสังขยาค่ะ เราทำจากไข่ขาวอย่างไรก็ให้โปรตีน ส่วนสาคูจะต้มครั้งต่อครั้ง หรือว่าจะต้มทีเดียวก็ได้ค่ะ ส่วนตัวจะต้มครั้งต่อครั้ง เพราะว่าต้มเสร็จแล้วทานเลยจะอร่อยกว่าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สาคูสังขยาไข่ขาว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้มารีวิวหนังสือกินดีไตดีอายุยืนค่ะ เล่มนี้มีเมนูอาหารคาวหวานรวม หนึ่งร้อยสามสิบหก เมนู มีถึง สองร้อย หน้า ตัวหนังสือใหญ่อ่านง่าย หนังสือพิมพ์สีสีกระดาษอาร์ตมันคมชัด ขนาดหนังสือเป็นขนาด เอ สี่ มีสารบัญแยกหมวดหมู่ชัดเจน เล่มนี้จะบอกถึงว่าไตคืออะไร ค่าต่างๆที่โรคไตต้องรู้ การคำนวณโปรตีน พลังงาน และน้ำดื่ม ผักผลไม้ที่ทานได้ทานไม่ได้ และยังสอนการอ่านฉลากข้อมูลโภชนาการอีกด้วย เมนูอาหารแต่ละเมนูบอกคุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งเสิร์ฟ ทั้งพลังงาน โปรตีน และโซเดียม พิเศษด้านหลังเล่ม หากท่านต้องการดูคลิปทำอาหารในรูปแบบวิดีโอ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถดูคลิปได้เลย เมื่ออายุมากขึ้นสุขภาพย่อมสำคัญมาก วิธีที่ง่ายที่สุดโดยไม่ต้องลงทุนอะไรมาก คือการเลือกรับประทานอาหารค่ะ ข้อมูลที่โรคไตต้องรู้สรุปมาให้อยู่ในเล่มนี้แล้วค่ะ